กัดพ่อมึง
เอ้า กูชอบเห็ด โอ้ ที่โคตรกระจอกเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่เห็นมีความเก่งกาจที่อะไรเลยหมายความว่าเราจะเลือกได้สี่ช้อยเหรอ เอ้า เอ้าแล้วทำไมมันถึงเลือกได้สองรอบอะ เอ้า เกมกากหรือกูกากวะ เราลองเป็นพืชพันธุ์มีหนาม ไร้ความเก่งกาจสิ้นดีเอ้าเราไม่ต้องขยี้นี่ว่าเราแค่เอาเมาส์ไปลูดๆมันก็ตายแล้ว แล้วกูก็นั่งขยี้ตั้งนานกระเทียมลดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชี่ยเม่นเรายังต้องขยี้เหมือนเดิมนี่หว่า มันก็ต้องเห็นอยู่แล้วปะวะ มีโอกาสที่จะแช่แข็งศัตรูแต่ถ้าเราฆ่ามันไวเราก็ไม่ต้องแช่แข็งมันปะวะ ไป เม่นสิวะ อ๋อ ถ้าเราไม่อยู่ตรงตัวที่มันกำลังกัดเราก็ไม่เสียเลือดใช่ไหมสรุปก็คือเราเอาตัวไปโหม่งเองตลอดมาเลยเหรอ เฮ็ด เอ้าสักงั้น strategy ของเราก็คือเราก็ค่อยๆลูด เชี่ย ดาวตกแบบสุ่มเรายังไม่เคยเห็นดาวเลยเนาะ ไม่เห็นมีประโยชน์สักอันนะผีแล้วกัน อ้าวแล้วกูก็เตรียมตัวขยี้เลยเมื่อกี้ เห็ด <laughs> ดูตัวเขียวๆดิ เฮ้ย เหมือนมันจะที่ขวาได้นะ แล้วมันทำอะไรได้อะ อ๋อฟึฟึ ระหว่างจรวดกับน้ำแข็ง อืมเห็ด โอ้ย กัดพ่อมึง โอ้ยเฮียกูตายอีกแล้ว ไม่ยอมอะเมื่อกี้ตัวเรียว เชี่ยจรวดลองเล่นจรวดแล้วกัน อุ้ย มันดูแรงยังวะ มันดูแรงจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยหัวหอมหัวหอมเก่ง ใช่ไหมปืนเลเซอร์มันทำอะไรได้วะไฟเท่กว่า มันตายง่ายขึ้นจริงประวัติดูไม่ออก มันจะให้ตัวเลือกมาทำไมวะ กูจะเลือก ผีหลอกวิญญาณร้อน <laughs> อืมเม่น อุ้ยสลามินวด
งามบ่น้อง
เฮ้ยแล้วมันแตกตัวอย่างเยอะไม่มีที่วางเมาส์เลย ที่เราใจเย็นๆแล้วก็เขียนแล้วป่ะวะ การโจมตีรูปแบบใหม่ พอเป็นแล้วมันก็ง่ายเนาะ ฟึบ หุย อ้าว อุ๊บ โอ้ย เฮียเทสจนจะตายห่าละ อ่า ไม่น่าเทสเชี่ยอะไรปัญญาอ่อนเลยพอจรวดมันดูหนักแน่นดีวะดูระเบิด บุมบุมเขาก็นั่งเขี่ยงโง่ๆนี่แหละให้พี่เมนเราทำงาน กระบองเพชรก็อยากได้นะเว้ย แต่มันต้องจรวดจริงๆว่ะ แม็กมาก็ดีเราเอาไว้ถ่ายตัวตามทางฟ้าบ ฟ้าบ แรงมาก อยากเน้นระเบิดรัวๆ โอ้ยเห็นมันร้องไห้เฮ้ยมันตัวแตกอะ เชี่ยเซียนแล้วว่ะ เจ้ามิน เชี่ยจริงเม่นกับจรวดนี่คือตัวแบกของเราเลย ไอ้ซัดคาถาเงาลวงตาไอ้เหี้ย มันไม่ค่อยมีที่ให้วางเมาส์เลยแฮะ แต่เราเริ่มเซียนแล้วนะ โอ้ยแล้วกูเป็นเซียนได้แป๊บเดียว นั่นมันตัวตูดอะไรวะนะ หลบไงอะ อ๋อโซ่ไม่เป็นไรแต่ลูกตุ้มโดน นี่เลยดาบกามโต ตัวอะไรเดี๋ยวนี้ What the hell จรวดช่วยด้วย โอ้ย อะไรอะ อ๋อ หลบง่าย โอ้ damage โคตรแรงเลยว่ะ อ๋อ